สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นศัตรูพืชของเอบิวอีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง มันเจาะกินแบบนี้เห็นไหมคะ โอ้โหกว่าจะหามันเจอนี่คือ ตั้งแต่ข้างบนลงมาใต้ต้นเลย จริง ๆนะคะ นี่เห็นไหม นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้ย เดี๋ยวจะไปให้เพื่อนๆนะคะ ดูต้นดูตัวมันเด้อนี่มันกินหมดเลยนะ กินเสียหมดเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นมันนะคะ ดังนั้นนะคะแม่ออมเจอมันแล้วนะ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ มันอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่อ้อมจะพยายามเอามันออกมาให้ได้ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆดู มันอยู่ตรงนี้ค่ะ มันกินข้างบนไปทุกกิ่งทุกต้นเลย แล้วมันมาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อมเอาออกมาแล้วจะให้ดูนะคะ เห็นไหม เห็นตัวมันไหม นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ดู นี่ดูค่ะ นี่คือตัวที่มันกินแล้วถ้าเราไม่หามันเจอนะ มันกินจนแบบต้นไม้เรายืนต้นตายไปทั้งต้นเลยนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นตัวนี้เดี๋ยวแม่อ้อมจะเอาออกมานะจะเอามันออกมาแล้วก็จะถ่ายรูปมันไว้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ <laughs>